ระบบผิวหนัง EP ที่ 1 โครงสร้างและหน้าที่ ผิวหนังประกอบไปด้วย 3 ชั้นได้แก่ ชั้นหนังกำพร้า ชั้นหนังแท้ และชั้นไขมัน โดยในแต่ละชั้นจะแบ่งเป็นชั้นย่อยๆ อีกหลายชั้น ชั้นหนังกำพร้าเป็นชั้นที่อยู่นอกสุด ทำหน้าที่ช่วยปกป้องผิวเราจากสารพิษ แบคทีเรียและการสูญเสียน้ำ โดยในเซลล์ Horny Layer จะถูกจับยึดกันไว้ด้วย Lipid Barrier ซึ่งไลปิดเหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันและมอยเจอไรเซอร์ให้ความชุ่มชื้น โดยชั้นหนังกำพร้านี้จะมีอีก 5 ชั้นย่อย ซึ่งจะมีส่วนในกระบวนการผลัดเซลล์ผิว ประกอบด้วย Basal Layer เป็นส่วนที่อยู่ชั้นในสุด ที่ซึ่งเซลล์เคราติโนไซต์ถูกผลิต และถือว่าเป็นชั้นที่เซลล์ยังมีชีวิต Prickle Layer เซลล์เคราติโนไซต์ในส่วนนี้จะผลิตโปรตีนที่ชื่อว่าเคราติน ซึ่งมีลักษณะเล็กเรียว Granular Layer ชั้นนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการผลัดเซลล์ผิว เซลล์จะเริ่มมีลักษณะแข็ง และเริ่มเปลี่ยนเป็นเคราตินและลิพิด Clear Layer เซลล์ในชั้นนี้จะอัดตัวกันอยู่อย่างหนาแน่น และมีลักษณะแบนราบ ไม่สามารถแยกตัวออกจากกันได้ Horny Layer มีลักษณะเป็นเซลล์แบนๆ เรียงกันขนานกับผิว เป็นเซลล์ที่ตายแล้วซึ่งจะหลุดออกเป็นขี้ไคล ชั้นหนังแท้ สิ่งที่พบในชั้นหนังแท้คือคอลลาเจน อิลาสติน และเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ซึ่งให้ความแข็งแรงและความยืดหยุ่น ช่วยให้ผิวมีสุขภาพดีดูอ่อนเยาว์ เส้นใยเหล่านี้จะถูกตรึงไว้ด้วยสารที่ลักษณะคล้ายเจล หรือสารไฮยาลูโรนิกแอซิด ซึ่งมีความสามารถในการจับน้ำได้ดี และช่วยรักษาปริมาตรของผิวเอาไว้ ชั้นหนังแท้นี้ยังเป็นที่อยู่ของต่อมน้ำเหลือง ประสาทรับความรู้สึก รูรากขน และผม ชั้นหนังแท้เป็นชั้นที่มีความหนาและมีความยืดหยุ่น ประกอบด้วย2ชั้นย่อย ได้แก่ The lower layer เป็นส่วนที่อยู่ลึกสุดและมีความหนา ซึ่งในชั้นนี้จะมีการผลิตของเหลวกั้นชั้นของไขมันไว้ The upper layer มีลักษณะของขอบเหมือนคลื่น กั้นระหว่างชั้นหนังกำพร้า ชั้นไขมัน จำนวนของเซลล์ไขมันที่อยู่ในชั้นไขมันจะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละส่วนของร่างกาย ยิ่งไปกว่านั้น การกระจายตัวของไขมันยังมีความแตกต่างกันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย ผิวหนังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่วงเวลาของชีวิต ชั้นไขมันจะอยู่ชั้นในสุดของผิวหนัง มักประกอบด้วย2ชั้นย่อย 1. เซลล์ไขมัน 2. โปรตีนคอลลาเจนและหลอดเลือดต่างๆที่มาหล่อเลี้ยงจำนวนมาก ทำหน้าที่กักเก็บพลังงานเป็นเหมือนเบาะกันกระแทกให้กับอวัยวะภายใน หน้าที่ของระบบผิวหนัง 1. การควบคุมอุณหภูมิ ผิวหนังจะขับเหงื่อออกมาช่วยปรับให้ร่างกายเย็นขึ้น และจะส่งผลให้หลอดเลือดในชั้นหนังแท้ เกิดการหดตัวเพื่อสงวนความร้อนเอาไว้ 2. กระบวนการฟื้นฟูผิว ผิวหนังสามารถซ่อมแซมตัวเองได้เมื่อเกิดบาดแผล 3. การควบคุมความรู้สึก เส้นประสาทที่อยู่ภายในชั้นผิวหนัง จะทำหน้าที่รับความรู้สึกเจ็บปวด การสัมผัสแรงสั่นสะเทือน การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ 4. แหล่งอาหารให้กับเซลล์ผิว เซลล์ไขมันในชั้นไขมันจะคอยเก็บรักษาพลังงานและสารอาหารเอาไว้ เพื่อส่งมาเลี้ยงเซลล์ผิวโดยผ่านทางหลอดเลือด ผิวหนังยังแสดงถึงการมีสุขภาพดี เช่น ผิวหมองไม่สดใส แสดงถึงสภาวะความเป็นโรค ขอบคุณค่ะ